สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องการขอวีซ่านักเรียนประเทศออสเตรเลียนะคะ หลายคนอยากทราบว่ามันต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ พี่ไปเรียนมา สาม ปีแล้วข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่ค่อยอัปเดต ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าเกิดชอบหรือยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย คือทุกคนที่เป็นวีซ่านักเรียนนะคะ จะต้องติดต่อทำเอกสารผ่านเอเจนต์นะคะ แต่ละเอเจนต์ก็จะมี service แตกต่างกันไป บางเอเจนต์เขาก็จะค่าบริการแล้ว บางเอเจนต์เขาก็จะบอกว่าถ้าเราอยากประหยัดก็ให้เราเตรียมเอกสารเอง เขาจะเป็นคนยื่นให้ เป็นคนหาโรงเรียนให้ ก็ลองเลือกเอเจนต์กันดู เดี๋ยวพี่ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกัน พี่ก็คุยกับเขาตรงๆเลยว่าพี่อายุเยอะแล้วแต่พี่อยากไปเรียนแล้วพี่ก็เป็นฟรีแลนซ์พี่ไม่รู้ว่าโอกาสที่วีซ่าพี่จะผ่านมันมากน้อยแค่ไหนเขาก็ให้คำปรึกษามาอย่างดี แล้วก็ให้รายละเอียดมาว่าพี่ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ เดินทางต่างประเทศยังไงทุกคนก็ต้องมีก็คือพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตตัวจริง คงไม่มีใครไม่ไม่รู้เนาะว่าพาสปอร์ตเป็นยังไง ถ้าจะเดินทางต่างประเทศเนาะ เออแล้วก็รูปถ่ายสองนิ้วหนึ่งใบเป็นเสื้อคอปกฉากหลังสีพื้น ถ้าจะให้ดีพี่คิดว่าน่าจะเป็นฉากหลังสีขาวอ่ะเออแล้วก็ถ่ายสองนิ้วไปถ่ายที่ร้านเขาอ่ะบอกว่าขอวีซ่านักเรียนเนาะเออจริงๆตอนนี้ในความรู้สึกพี่ของวีซ่าอเมริกากับออสเตรเลียมันก็ใช้ด้วยกันได้อะหมายถึงรูปอะนะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอันเนี้ยเอกสารทุกอันถ้าเป็นวีซ่านักเรียนเขาต้องการฉบับที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ฉบับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษอันเนี้ยสำคัญอยากฝากไว้นิดนึงว่าบางคนอะไม่อยากทำเองไปจ้างเอเจนซี่ทำอะเขาคิดแผ่นละห้าร้อยแผ่นละพันหนึ่งแล้วเอกสารที่ต้องยื่นอะของพี่โดยเฉพาะพี่เป็นฟรีแลนซ์นะคะพี่ใช้เอกสารเยอะมากแบบบางที สามสิบสี่สิบ หน้าคิดดูอะถ้าเราไปจ้างเขาแปล มันก็คูณไปสิแผ่นละห้าร้อยพี่ก็ไปเขียนเลยใน Google ว่าแบบฟอร์มการแปลภาษาอังกฤษของบัตรประชาชนแล้วเสร็จมันก็มีตัวอย่างขึ้นมาเยอะๆนะคะแล้วก็หนังสือรับรองการทำงานของพี่เนี่ยที่เป็นฟรีแลนซ์พี่ก็รับรองตัวเองโดยการปริ้นหน้าเว็บไซต์ปริ้นรูปที่พี่ทำงานแล้วก็ปริ้นรูปที่พี่ถ่ายเพราะพี่เป็นช่างภาพเนาะพี่ก็ปริ้นเอกสารทั้งหมดเนี่ยแนบให้เขาดูแล้วก็ ทุกปีพี่ยื่นภาษีพี่ก็จะเอาใบภาษีนั้นนะแนบไปด้วยว่าเราอะทำงานจริงแล้วก็มีเว็บไซต์จริงพี่ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะมีแค่เว็บไซต์ที่พี่ถ่ายกับลูกค้าพี่ก็เตรียมปริ้นไปแล้วก็แนบไปให้เขาดูนะคะเอ่อวุฒิการศึกษาทรานสคริปต์หลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีสำเนาทะเบียนสมรสสูติบัตรบุตรถ้ามีนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วก็แบบฟอร์มการขอวีซ่านะคะเดี๋ยวทาง เอเจนต์อ่ะเขาก็จะเตรียมให้เรานะคะเอ่อการไปเรียนเนี่ยเราจะต้องยื่นเอกสารเกี่ยวกับด้านการเงินของคนที่เป็นสปอนเซอร์เราอะค่ะ เช่นอย่างของพี่อะพี่เป็นสปอนเซอร์ตัวเอง พี่ก็ใช้ statement ตัวเองนะคะ เนื่องจากตอนยื่นเนี่ยยื่นอายุเยอะตอนอายุ สามสิบหก แล้วไปเรียนตอน สามสิบเจ็ด อายุเยอะไปไหมสำหรับการขอไปเรียนภาษาอังกฤษ บางคนก็อาจจะคิดว่าเยอะ โดยเฉพาะเอเจนซี่คิดว่าโอ้อายุเยอะแล้วไม่น่าผ่าน แต่เอาจริงๆตอนที่พี่ไปเรียนนะ เพื่อนร่วมห้องพี่นี่คือแบบหัวขาวทั้งหัวเลยนะ คือน่าจะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆน่ะ คุณป้าคนนั้นเขาก็ยังไปได้ เพราะฉะนั้นพี่ว่าอายุไม่ค่อยเป็นประเด็นในการที่จะขอวีซ่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ พี่ว่าประเด็นคือเอกสารเราอะเออเพียงพอที่จะให้เขาพิจารณาให้เราผ่านไหม คือหลักการพิจารณาของเขาก็แค่ว่าคนที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ยจะมีหลักทรัพย์เพียงพอที่จะ support เราไหมในช่วงที่เราไปเรียนที่นั่นนะคะ แล้วก็ข้อดีของวีซ่านักเรียนก็คือสามารถทำงานได้ในระหว่างเรียน นั่นคือทำไมคนถึงนิยมไปออสเตรเลีย แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย statement เงินที่เดินในบัญชีอะค่ะ ขอหนังสือรับรอง เอ่อเงินฝากของเราอะค่ะ ต้องให้เขาเปลี่ยนค่าเงินจากเงินบาทเป็น currency ของ Australian dollar ก็คือหมายถึงว่าสมมุติเรามีเงินแสนหนึ่งในช่วงนั้นพี่ไปมัน ยี่สิบห้าจุดห้า ตอนนี้มันเหลือประมาณ ยี่สิบสอง เออแล้วก็ไปหารหารอันนั้นออกมาเป็นจำนวนเงินออสเตรเลียเท่าไหร่เขาก็จะ ออกเป็นหนังสือรับรองให้มานะคะ มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท พี่จะพูดเพิ่มเติมคือนอกจากนั้นต้องมีใบตรวจสุขภาพ ซึ่งจะต้องไปตรวจสุขภาพในโรงพยาบาลที่เขามีรายชื่อมาให้ คือเขามีมาตรฐานตามที่เขากำหนด รู้สึกพี่ไปโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ค่าตรวจสุขภาพประมาณ สองพัน กว่าบาท ถ้าคุณมีรอยสักคุณจะต้องมีผลตรวจเลือดไปยื่นเขาด้วย เนื่องจากว่าพี่อายุเยอะทำงานอิสระ พี่ก็จะต้องมีจดหมายชี้แจงค่ะ วันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยว่า จดหมายชี้แจงนั้นพี่บอกอะไรบ้าง แนบไปในเอกสารที่กล่าวมาทั้งหมด เรียนเจ้าหน้าที่สถานทูตประเทศออสเตรเลีย เรื่องขออนุญาต ชี้แจงเหตุผลและแรงจูงใจที่พี่จะไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ข้าพเจ้านางสาวนี่นี่นี่อายุเท่านี้ หนังสือเดินทางเล่มนี้ประกอบอาชีพอะไร เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปีไหนนะคะ ปัจจุบันใครเป็นลูกค้าของเรา พี่มีรายได้จากใครนะคะ พี่ก็เขียนอธิบายเขาทำไมพี่ถึงอยากไปเรียนภาษาเพิ่มในตอนอายุเท่านี้ เนื่องจากว่าพี่ทำงานกับชาวต่างชาติเยอะมากแล้วพี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วทำไมพี่ถึงเลือกไปออสเตรเลีย ก็เพราะว่าค้าของพี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนออสเตรเลีย พี่อยากรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเขาให้มากขึ้น กลับมาพัฒนา ธุรกิจของตัวเองค่ะ แล้วก็เขียนจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา อันนี้พี่ไม่ได้แปลนะคะ พี่ส่งเป็นภาษาไทยเลย เพราะว่าเอเจนต์แนะนำว่าส่งเป็นภาษาไทยได้นะคะ แล้วพี่ก็เขียนอธิบายเขาด้วยว่า เพราะว่ารายได้ที่พี่มีพี่คิดว่ามันสามารถครอบคลุมในการใช้ชีวิต อยู่ที่นู่นได้ถึง หก เดือนนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อค่าใช้จ่ายเปิดเผยเลยนะคะ ให้เผื่อคนที่คิดจะไปจะได้เตรียมที่นู่นน่ะเขาจะคิดค่าเรียนเป็น week นะคะ แต่ว่าของพี่เนี่ยรู้สึกพี่จะจ่ายทั้งหมดเลยก็คือ ยี่สิบสี่ week แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงตอนนั้นพี่จ่ายอยู่ที่ต่อ หนึ่ง อาทิตย์ สองร้อยยี่สิบ ออสก็คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ อาทิตย์ละ ห้าพันห้าร้อย อันนี้เฉพาะค่าเรียนนะคะ รวมค่าเรียนของพี่ทั้งหมดน่ะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ เอกสารเอ่อสองร้อยสี่สิบ เหรียญ ค่าประกันสุขภาพ นักเรียนต่างชาติอีก สองร้อยห้าสิบห้า เหรียญ รวมทั้งหมดแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทจุดสองห้า แต่มันไม่หมดแค่นั้น มันยังมีค่า คอมมิชชั่น แล้วก็ค่า bank charge สรุปวันนั้นพี่เสียเงินไทยไป หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบหก บาทจุดสามสิบแปด สตางค์ อันนี้คือเงินที่พี่ต้องโอนไปโรงเรียน เพื่อให้เขาออกใบเสร็จมา แล้วพี่ต้องเอาใบเสร็จนั้นไปยื่นขอวีซ่า ถ้าวีซ่าพี่ไม่ผ่าน พี่ขอเงินคืนได้ไหม ขอได้ค่ะ แต่ต้องใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือน ทำไมพี่ถึงต้องโอนเงินให้โรงเรียนเอง เพราะว่า พี่กลัวโดนโกงค่ะ นั่นคือเหตุผล เพราะว่าพี่เห็นคนโกงกันมาเยอะมาก พี่เลยเอาจริงๆ พี่ก็ไม่ค่อยไว้ใจใครเลย เออ เอเจนต์เขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจของเขาโดยการที่ โอเค คุณนกคุณสามารถโอนเงิน ให้กับโรงเรียนเองเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะอีเมลใบเสร็จมาให้คุณ ซึ่งถือว่าแฟร์มากๆ แล้วเอเจนต์พี่เขาไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมอะไรเลย เขาบอกว่าเขาได้จากโรงเรียนแล้ว เออ แต่พี่ไม่แน่ใจนะว่าเอเจนต์คนอื่นเขาทำงานยังไง แต่เอเจนต์พี่เขาทำงานอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าบางคนถามพี่ว่าเอเจนต์เขาคิดพี่นกเท่าไหร่ พี่ไม่รู้ เพราะว่าเขาไม่ได้คิดจากพี่ เขาไปคิดจากโรงเรียน โรงเรียนก็มาคิดจากเรานั่นแหละ อยู่ดีนั่นแหละ แต่มันแต่เราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมการโอนเงินโรงเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าธรรมเนียมวีซ่านักเรียน ตอนนั้นที่พี่ไปวีซ่านักเรียน หก เดือนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วมันก็จะมีค่าตัวแทน วี เอฟ เอส ก็คือ หกร้อยสิบ บาท ก็คือรวมทั้งหมดก็เป็น หนึ่ หมื่นหกพันหกร้อยสิบ บาทนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ไปเรียนนะ แค่ยื่นขอวีซ่าก็นั่นแหละของพี่หมดไปเท่านี้ แต่ของคนอื่นพี่ไม่รู้นะคะ เป็นที่พี่จ่ายไปจริงๆนะคะ อันนี้ยังไม่รวม Pocket Money ที่เราต้องเตรียมไปเป็นค่าอาหาร ค่าที่พัก แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ของพี่อะเลือกเรียนที่ซิดนีย์เพราะว่าส่วนตัวพี่ชอบซิดนีย์มาก เดินทางก็ง่ายจากบ้านเราบินตรงไปลงที่ซิดนีย์เลยก็ เก้า ชั่วโมงครึ่ง ไม่จำเป็นต้องจองตั๋วเครื่องบินก่อนได้วีซ่านะคะ สถานทูตออสเตรเลียเขาเขียนบอกเราไว้เลยว่าไม่จำเป็นต้องไป จองตั๋วเครื่องบินหรือจองที่พักก่อนที่คุณจะได้รับวีซ่า อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องตั๋วเครื่องบินนะคะ เออเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเทปหน้าแล้วกันว่าชีวิตความเป็นอยู่การใช้ชีวิตของนักเรียนไทยที่ออสเตรเลียมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เทปนี้เราก็พูดถึงแค่ว่าเรื่องเอกสารที่ต้องใช้เงินที่ต้องจ่ายมันเท่าไหร่ในเบื้องต้นที่เราต้องเตรียม โอเค หมดแล้วสำหรับน้องๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือคิดว่า เอ้ยพี่พี่ยังไม่ได้พูดตรงจุดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะแล้วก็อะไรที่มันเป็นข้อมูล พี่ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้อ้อพี่ลืมพูดอีกอย่างหนึ่งสถานทูตวีซ่านักเรียนของสถานทูตออสเตรเลียนะคะ ไม่มีสัมภาษณ์แต่จะมีเช็ค bio นะคะ ก็คือหลังจากที่เราส่งเอกสารแล้วเขาจะนัดให้เราไปเช็ค bio ก็คือไปสแกนนิ้วอ่าฮะแล้วก็ไปถ่ายรูปที่ วี เอฟ เอส อีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยว agent เขาก็จะเป็นคนนัดแค่นั้นเอง แล้วก็รอหลังจากเช็ค bio ก็ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ เราก็จะทราบผลวีซ่าไม่ได้แปะบนพาสปอร์ต เป็นหนังสือ paper ออกมาเลยว่าเขาให้เราอยู่กี่วันทำงานได้เท่าไหร่อะไรยังไง โอเคสำหรับคลิปนี้จบแล้วหวังว่าคนที่หวังจะไปเรียนภาษาต่อที่ประเทศออสเตรเลียจะได้อนุมัติวีซ่าทุกคนนะคะ ขอให้โชคดี บ๊ายบาย